มาถึงช่วงที่ 2 ของรายการข่าวเด็ดแมเนเจอร์ครับเราก็มีข่าวสารที่น่าสนใจนะครับที่จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกนะครับในช่วงเบรกที่
ครับ ครับผม
2 นี้นะครับเรื่องแรกนี่เป็นเรื่องอะไรครับคุณกิตินันท์
เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการแก้ปัญหาราคาข้าวตกต่ำนะครับ วันนี้ท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
นะครับ
ยืนยันว่าการจำนำยุ้งฉางไม่ได้ทำลายวงจรข้าว พร้อมตำหนินายกสมาคมโรงสีว่าต้องแก้ปัญหาไม่ต้องลาออกให้เสียเวลา และเตือนนักการเมืองที่มาช่วยซื้อข้าวว่า ขอให้ซื้อจริงๆ อย่าสร้างภาพ ด้านอดีตนายกรัฐมนตรีคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรวันนี้ก็ไปขึ้นศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง เพื่อร่วมรับฟังการไต่สวนพยานจำเลยนัดที่
ครับ
6 โดยระบุว่ามาตรการจำนำยุ้งฉางที่รัฐบาลทำก็ไม่ต่างกับการจำนำข้าวในสมัยรัฐบาลของตน พร้อมรับคำท้ารองนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณว่าจะรับซื้อข้าวทั้งหมดถ้าตนเป็นรัฐบาล
เดี๋ยวนะหมายความว่า
จะ
คือถ้าตัวเองเป็นรัฐบาลเนี่ยจะซื้อข้าวหมด
ใช่ฮะ
อ๋อเหรอ
ว่าอย่างนั้นเลยนะฮะ
เอ๊ะตรงเจตนารมณ์ของพลเอกประวิตรหรือเปล่านะฮะ
นั่นน่ะสิต้องถามพลเอกประวิตรอีกทีหนึ่งว่าอย่างนั้น ขณะที่ผู้บัญชาการทหารบกในฐานะเลขาธิการคสช.สั่งผู้บัญชาการหน่วยประสานช่วยรับซื้อข้าวเลี้ยงในหน่วยทหาร ช่วยเก็บเกี่ยวหาลานตากเก็บข้าวประสานลงสีให้ช่วยสีข้าวอย่างเป็นธรรมเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนนะครับ
นะครับนั่นก็เป็นเรื่องราวของข้าวนะฮะที่ตอนนี้ก็รัฐบาลก็เริ่มออกมาตรการช่วยเหลือกันนะครับสังคมก็ช่วยเหลือนะครับโดยการซื้อข้าวซึ่งตอนนี้ช่องทางในการซื้อข้าวอย่างที่คุณกิตินันท์ก็เคยเล่าไปนะครับว่าเดี๋ยวนี้มีทาง
อืม ครับ อืม
Facebook
ใช่แล้วครับ
นะครับมีลูกชาวนานะครับมาช่วยกันขาย
แม้กระทั่งขายเองโดยไม่ผ่านโรงสีก็มี
นะครับก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับของผมนี่เป็นเรื่องราวเรื่องฮือฮาครับในวงการฟุตบอลไทยครับ
ครับ อืม
สำหรับการย้ายทีมของกองหลังทีมชาติไทยคนใหม่ของทีมเชียงรายยูไนเต็ดก็คือธนบูลเกษารัตน์ครับเขาย้ายจากเมืองทองยูไนเต็ดด้วยค่าตัวนะครับทุบสถิติประเทศ
อืมครับ เท่าไหร่ ขนาดนั้น
อยู่ที่50ล้านบาท
50 ล้าน
ค่าตัวนะครับ
โอ้
โดยเจ้าตัวครับบอกว่ารู้สึกดีใจที่ได้ย้ายมาร่วมทีม
อืม
พร้อมยอมรับว่าเสียดายที่ไม่ได้ไปเล่นในฟุตบอล AFC Champions League ในปีนี้ครับแต่เชื่อว่าเชียงรายจะทำให้ฝันเป็นจริงได้ในฤดูกาลหน้า
ครับ
โดยตนอยากล่าความสำเร็จไปเรื่อยๆครับและความฝันสูงสุดนะครับก็คือการไปค้าแข้งในต่างประเทศ
อืม โอ้โหครับ
อันนี้เป็นความฝันของนักฟุตบอลหลายคนมากนะครับ
ใช่ครับ
ทั้งนี้ครับยอมรับว่ากดดันที่เป็นนักเตะค่าตัวสูงที่สุดในตอนนี้นะครับแต่ก็จะทำให้คุ้มค่าเหนื่อย
อืมนั่นแหละสิฮะ อืม
ส่วนสาเหตุที่ค่าตัวแพงนะครับเป็นเพราะว่าตนเนี่ยรักษาระเบียบวินัยทั้งในและนอกสนามนะครับอันนี้เขาเชื่อว่าอย่างนี้
อ๋ อ อืมเชื่อว่าอย่างนี้นะฮะ
นะครับแต่ว่าโอ้โห50ล้านบาทนะครับ
แต่ก็ต้องดูผลงานของเขานะฮะในเชียงราย
รอ ดูไทยลีกนะครับ
ว่าจะคุ้มหรือเปล่ากับที่ซื้อไป
ฤดูกาลหน้าครับผม
นะครับปิดท้ายนะฮะก็ขอแสดงความเสียใจกับทางครอบครัวของเจ้าของตำนานเพลงจูบไม่หวานนะครับ
คุณสันติดวงสว่าง
ใช่แล้วครับหรือว่าชื่อจริงก็คือคุณเจเรผู้ทองวัย 48 ปี เสียชีวิตอย่างสงบที่โรงพยาบาลสมเด็จพระพุทธเลิศหล้าจังหวัดสมุทรสงคราม เมื่อเวลา 9:55 น.หลังเข้ารักษาตัวด้วยอาการทรุดหนัก เส้นเลือดโพรงสมองส่วนกลางแตก เลือดซึมกระจายไปทั่วสมอง ประกอบกับก่อนหน้านี้ป่วยหนักเป็นเบาหวานและโรคไตกำเริบ ท่ามกลางความโศกเศร้าเสียใจของคนในครอบครัว โดยจะเคลื่อนย้ายศพไปยังวัดมูลจินดาคลอง 5 อำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานี สำหรับคุณเจเลนะครับหรือว่าคุณสันติดวงสว่าง เป็นชาวจังหวัดพิจิตร เป็นศิลปินนักร้องคนแรกของโครงการท็อปฮิตลูกทุ่งมาตรฐานของค่าย RS Promotion เมื่อปี 2533 นะครับ มีอัลบั้มประมาณ
ครับ
24 ชุด แต่ว่าเพลงที่มีชื่อเสียงที่ดังที่โด่งดังเลยนะฮะ ได้แก่จูบไม่หวาน รักนี้มีกรรม และโลกประหลาดครับ
ก็เป็นศิลปินลูกทุ่งอีกคนนะครับที่โอ้สมัยก่อนนี่ถือว่าโด่งดังมาก
ครับ ใช่ฮะ
นะครับสมัยผมเด็กๆนี่ผมก็ฟังเพลงของคุณสันติมา
ดังมาก
เยอะนะครับพ่อก็เปิดให้ฟังนะครับพ่อเป็นคอเพลงลูกทุ่ง
อืม เข้าใจ อืม
นะครับก็หลายเพลงติดหูอันนี้ก็นะ
ครับ
ก็เสียใจ
ครับ
ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยครับ
ครับผมและนี่ก็คือเรื่องราวที่น่าสนใจประจำวันนี้นะครับ คุณผู้ชมสามารถตามไปอ่านต่อได้ที่เว็บไซต์ www.manager.co.th ครับ
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ